สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง เพลงซ่าชุนห้าสุวรรณ
เพลงว่าชุนหัดสุ
วันนี้เราก็อยู่กับ
พี่เพลง พี่เพลงแล้วก็น้องเบียว
พี่เพลงน้องเพียวอีกครั้งนะฮะวันนี้เรามา cast
เว
เกม
วุ
Werewolf ก็เล่นด้วยกันคือน้องเพียวกับพี่เพลงเล่น Werewolf ด้วยกันนะคะ เกมนี้
แล้วก็พี่พลอยนะ
พี่พลอยไม่ได้เล่นด้วยเลย วันนี้คุณพลอยไม่อยู่
คุณพลอยไปไหนก็ไม่
เดี๋ยวพี่เพลงจะเชิญน้องเพียวไปนะคะ เราก็ยังไม่ได้เชิญเลย ถ้าใครเล่นเกมนี้อยู่ก็สามารถเพิ่มพวกเราเป็นเพื่อนได้เลยนะคะ
น้องเพียวชื่อพีพีนะ
น้องเพียวชื่อ 98PP
ใช่แล้ว
อ่ะได้แล้วมาดูกันสิว่าใครเป็นไร ไปเลยห่างๆเบาเสียงด้วยนะคะ
อุ๊ย ไม่ได้ร้ายมือปืน
จะบอกทำไมเขาห้ามบอกกัน
มันจะให้หนูยิงคนไหน
เดี๋ยวเราต้องรู้ด้วยว่าใครเป็นใคร น้องเพียวบอก น้องเพียวอยู่เบอร์อะไรอ่ะ บอกพี่หน่อยสิ
3
13
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเป็นหมาป่า
13เป็นอะไรอ่ะ13 13ไม่ต้องบอกก็เป็นไรอ่ะ
บอก เออไม่ สอสอ
มาดูกันว่าคืนนี้ใครจะตาย อ้าว
โอ้พยาบาล
พยาบาลตายไปก่อนเลยนะคะ
พยาบาลคงออกแต่มั่ง
พยาบาลโดนมนุษย์หมาป่าฆ่า
ไง มาก็เจอหมาป่าเฮ้ย
13ไม่ทราบเพียวพิมพ์บอกหน่อยสิว่า13ดี
เคพี่เพนพิมพ์แล้วหนูพิมพ์ไม่เป็น
อ้าวน้องเพียวลองพิมพ์ดูสิครับต่อไปก็พิมพ์13
ไปพิมพ์80แล้ว
พิมพ์ผิดขอโทษนะคะ อ้าวพิมพ์ให้แล้ว
13ดี
คนบ้า ตายไปแล้ว
เฮ้ยนายกมี ด้วย
นายกเทศมนตรี
19แล้วพี่เพลง
ผลม่ว เหรอเขาโหวตมั่วกันเหรอหรือว่าไงอ่ะ
น่าจะไม่โหวตมั่วมั้ง
นั่น
นั่นโหวตมั่ว
โอ้ยชุบอย่างดีกว่า
ชุบเลย
นี่เดี๋ยวค่อยดูนะว่าพี่เพลงเป็นสสจริงๆพี่เพลงชุบเบอร์9เดี๋ยวค่อยดูเบอร์9แบบเขาจะฟื้น
มันด่าพวกเราแน่เลยอ่ะมันด่าหนูแน่เลยเอ้า นายกโดนหมาป่าค่ะ
เรียบร้อยนายกไปสวรรค์แล้วจ้า นายกโดนหมาป่าค่ะ พี่เพลงเป็นสสพี่เพลงเป็นสสจริงๆพี่เพลงชุบเบอร์9
นายก ถ้าเป็นนายกจริงๆก็คงดีนะ
เพียวเดี๋ยวเพียวสามารถยิงได้เพียวลองยิงใครสักคนก็ได้
ให้ยิงใครเหรอ เรายิงใครเหรอก้าว
ยิงเบอร์ 8ดิ
ยิงแปดเลย สา
สาบส่ง
บทรง เวนมากสาบทรงสาบทรง เอ้าสีบอกว่าอะไร
<laughs> อยู่ดีๆเบอร์4ก็บอกยิง13 13ปืน
อะไร
13มือปืนเพื่อนเพื่อนเขาไม่เชื่อเพื่อนเพื่อนเขาไม่เชื่อกันว่า13เขาคิดว่า 13 ร้าย
จะยิงแม่งเลยจะยิงแม่งเลย
ยิงหาว่า13ยิงให้ยิง13แต่ทั้งที่13เป็นปืน
มือปืน ข้าบอกขำเลย เฮ้อ เดี๋ยวแบบพี่
เหงาจังในการเป็นสส ไม่สามารถคุยอะไรกับใครตอนกลางคืนได้
ใช่เลย
เพราะเขาออฟกันหมดเลยอ่ะมีสาบส่งที่หนึ่ง
เยอะคุ้มของ
อ้าวคุ้มขังกับล้างแค้นเสียแล้ว
รังแค 11
11 ลาย
ไปยิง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 
เราใช้อยู่ใหญ่ยิงเลย ปัง เรียบร้อย
เฮ้ย
อ้าว10บทลาย
สีมัน
เราต้องบอกกันไปครับวันนี้เราเป็นสอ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 คือย่อคำจากคำว่าสงสารนะคะ อย่าไปคิดเยอะนะ
ใช่ มันเปลี่ยนชื่อ มันแค่มีชื่อสองชื่อเอง
นี่เดี๋ยวให้ดูตัวละครว่ามีเยอะมาก นี่มือปืน
นู่นก็โอ้โหมีหมาป่าด้วย
มีเป็นมนุษย์หมาป่าจะมีอยู่4ตัว
ใช่ ชาวบ้านเยอะมากเลย ใครโหวตพี่ฉัน ฉันจะโหวตแก ไม่มีใครโหวตจริงๆเหรอ เอาแล้วไม่มีใครโหวตใช่ จะมีใครโหวตไหมนะ จะมี
คืนนี้ชาวบ้านก็ยัง ตัดสินใจประหารใครไม่ได้
ใช่ อุ๊ย
ลางตายอีกแล้ว
โอ้ เหลือแต่ย่างแล้ว
มนุษย์หมาป่านี่เก่งจริงๆเลยนะ
ใช่ อ้าว เพื่อนบอกว่าไง
15หมาป่ายัง ตอนนี้เราเพิ่งฆ่าหมาป่าได้แค่ตัวเดียวเอง
ตัวเดียว เดี๋ยวเราจะ
ทั้งที่หมาป่ามีประมาณ4ตัวจ้ะ
เดี๋ยวเราก็จะฆ่าได้2ตัวแล้วว่า
ตอนนี้เราต้องหาหมาป่าอีก3 ตัว
ตัว ตอนนี้รอเลยเวลาให้หมดก่อนแล้วเราก็จะโหวตได้ว่าเป็น15ไร้กาดอยู่ตรงหูด้วยนะ ฮ่าฮ่า
โหวตพี่เพลงโหวต เรียบร้อย ไปอีกหนึ่งตัวนะตอนนี้เหลือหมาป่าอีกหนึ่งตัว
สามตัว
เอ๊ะเหลืออีกสองตัวผู้ผิด
เออว่ะสองตัว เดี๋ยวรอยัง
เบอร์ 4บอก6ดี
แล้วก็13ดีใช่ไหม
66ดี6
เดี๋ยวรอก้าวก่อนว่าก้าวจะพูดยังไง ว่ามือปืนไปสวรรค์
นั่นอ้าว
กาด
รู้แล้ว
แล้วเลย
5 กับ 3
ใช่เลย เนียนเหรอ เพราะว่าพวกนี้มันดีไงพวกนี้ดีสามคนนี้ดีใช่ไหม เหลือแค่5 3ต้องโหวตกันเองอ่ะอะไรพวกนี้3 กับ 5
เขาบอกว่าไม่ใช่ทั้งที่
เหลือแค่2คนอ่ะ
เหลือแค่นี้พวกเราดีกันหมดเพราะพวกเรา
ใช่
เพียวก็เป็นมือปืนเราก็เป็น
เก้าก็เป็นย่างรู้
ส่วนเราก็เป็น
เป็น สอสอ
สอสอคือสงสาร
ใช่ทั้งที่พวกเองยังไม่บอกบท
ใช่
พวกเองเงียบมากเลย ห้าไปก่อนเลยจ้าห้าไปก่อนเลยจ้า พี่เพลงโหวต โหวตพี่เพลงโหวต
เราสามารถสนทนาคุยใน นี้ได้เลยนะคะนี่
ไปแล้วห้า
เรียบร้อย
นั่นไง
ไม่เนียนหรอกนะ
ไม่เนี่ยหรอกนะเหลือแกคนเดียวและสาม
3
ทั้งที่
เธอไม่เนียนหรอกนะ3
ใช่เพราะว่า
ฮ่าฮ่าฮ่าเพราะเราดีกันหมด
กะ ใช่ หัวเราะหน่อยหัวเราะหน่อยฮ่า
ฮ่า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 
ฮ่าฮ่า เดี๋ยวรอตอนเช้า เอ้า
เรียบร้อย
อ้าวแกตายแน่
3
เฮ้ย ฮ่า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  ฮึ ฮึ ฮึ
รู้แล้ว
ฮึ ฮึ
เหมือนเธอเนียน มากเลยอ่ะ
10หมาป่าจาก3อะไร อะไร 3
เธอไม่รอดหรอกสามเพราะเรามาด้วยกัน
ใช่แล้ว เธอไม่รอดหรอก3เพราะเรามาด้วยกัน เธอไม่รอดหรอก3เพราะเรามาด้วยกัน อยู่แล้ว ไปไปไปพี่เพลงโหวตพี่เพลงพี่เพลงโหวตพี่เพลงพี่เพลงโหวตพี่เพลงเร็ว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 3ไม่ได้แดกหรอก ฉันไม่โหวตพี่ฉันหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า
เราชนะ
ชาวบ้านชนะ หรือแกแล้วเจ้าสาม แกต้องตาย ตาย ตาย เอื้อ
เราชนะแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
กดแชร์กด sub
บ๊ายบาย